พี่นุ๊กคะเพิ่งกลับมาจาก
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ดีค่ะกลับมาได้2 วันแล้วค่ะ
พี่นุ๊กครับถามถึงบรรยากาศวันนั้นหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่ะก็งานก็จะแบบง่ายๆนะคะ จริงๆแล้วแบบถ่ายภาพออกมาดูสวยมากจริงๆงานง่ายๆมากเลยค่ะแล้วก็พิธีสั้นค่ะไม่ได้ยืดยาวอะไรไม่เหมือนคนไทยอะค่ะก็จะแค่อ่าน ทำพิธีตามศาสนาสั้นๆเล็กน้อยอะค่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จะเป็นหลังจากนั้นก็จะเป็นทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทานข้าวก็จะทานข้าวกันเฉยๆอะค่ะก็จะไม่ได้ยืดเยื้ออะไรมากค่ะ
พี่นุ๊กอยากจะกลับมาทำพิธีที่ไทยด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะก็
ทำแล้ว
ทำที่เดียวพอค่ะ
ชีวิตหลังแต่งงานเป็นยังไงบ้างคะพี่
ประหยัดงบ <laughs> ชีวิตหลังแต่งงานเหรอคะก็ดีค่ะก็ยัง ก็ เขาก็ดูแลดีนะคะดูแลดีมากๆก็แล้วก็เป็นคนใจเย็นมากๆมันก็เหมือน มาเติมเต็ม ในบางเรื่องที่เราอาจจะแบบบกพร่องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็มาอุดรอยรั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนใจเย็นนะคะ
พี่นุ๊กมีแผนจะไปเที่ยวที่ไหนด้วยกันไหมคะหรือว่ากลับมาคราวนี้เข้ามาด้วยหรือเปล่า
กลับมาด้วยค่ะอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ <laughs> มาด้วยก็คงอยู่เมืองไทยตลอดเลยอะค่ะเราก็ตอนนี้มี plan จะทำงานด้วยกันนะคะก็ คงจะ นุกก็คงเป็นฝ่ายลงทุนทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเขาก็คงจะ ช่วยลงแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็คงจะทำด้วยกันแล้วก็ เรื่องไปเที่ยวตอนนี้ยังไม่ได้มี plan นะคะแต่ก็คิดว่าจะพยายามหาโอกาสไปเที่ยวเพราะว่า เหมือนกับว่าฮันนีมูนกับไปเที่ยวมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะก็พยายามจะ
อ่า
หาโอกาสไปฮันนีมูนใกล้ๆง่ายๆก่อนก็ยังดีอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ ยังมีคิวเรื่องงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะเป็นที่ไหนครับพี่เล็งไว้ไหมครับ
เล็งไว้
แผนไว้ไปทะเลหรืออะไร
ก็ถ้าไม่ประเทศเราก็ประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> หรือไม่ก็อาจจะแบบเที่ยวง่ายๆประเทศ คนละคนละนิดคนละนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะเป็นช่วงไหนครับพี่
น่าจะหลังจากที่ขมิ้นกับปูนได้ <laughs> ปิดกล้องลงนะคะ
จริงๆเวลาทำงานเขาเข้าใจไหมคะว่าเราจะไม่ค่อยมีเวลาเลย
เขาเข้าใจค่ะแต่ว่าเขาอาจจะต้องปรับตัวเพราะว่าตัวเขาเองก็จะมาจากอีกสังคมหนึ่งใช่ไหมคะแบบไม่ได้มาจากเมืองหลวงมาจาก จากเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ครอบครัวก็จะง่ายๆอบอุ่นบ้านๆนะคะ คือเป็นอะไรที่อบอุ่นแต่ว่าของกรุงเทพนี้ก็จะเป็นอะไรที่พลุกพล่านวุ่นวายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาแรกๆเขาก็ไม่ค่อยชินนะคะกับการกินข้าวในรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
<laughs> ซึ่งแบบว่านุกนี่ ชีวิตก็คือกินข้าวในรถดูหนังในรถ
มันชินแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะงงๆว่าทำไมเราใช้ชีวิตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆมีการคุยกันเรื่องแบบเขาไม่อยากให้เราทำงานในวงการไหมคะพี่นุ๊ก
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะเราไม่ได้คุยว่าอยากไม่อยากอะไรเพราะว่าทุกอย่างก็เหมือนกับว่ามันมีเวลาของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้แบบว่าต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราทั้งสองคนก็เห็นเหมือนกันนะคะว่ามันอะไรที่เป็นโอกาสหรือยังเป็น อะไรที่มีจังหวะเราก็ทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าลึกๆในใจเราก็มีแผนของเราอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องรอจังหวะรอโอกาสด้วยเศรษฐกิจด้วยนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ดีมาก
ค่ะจริงๆแฟนๆก็เป็นห่วงกลัวพี่นุ๊กว่าแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วจะออกจากวงการถาวรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ยังค่ะ ลูก <laughs> ต้องบอกว่ามีลูกมีค่ะมีลูกต้องเลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคะลูกเล็กผัวเด็กอะค่ะ
ทำไมเขาถึงตัด ทำไมเขาถึงตัดสินใจมาอยู่กับเราที่ประเทศไทย
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ budget ใครหนากว่ากันนะคะเขาก็ต้องย้ายมาทางเรามากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยไม่หรอกค่ะคือพูดกันเล่นๆนะได้แต่ว่าเอาจริงๆก็ลูกเราด้วยลูกเราก็อยู่ที่นี่อะไรเงี้ยค่ะเรียนที่นี่แล้วก็ ด้วยงานหลักๆเราก็ยังอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยค่ะด้วยส่วนตัวของเขาเป็นช่างภาพอะค่ะเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ก็ไม่ได้ผูกมัดกับเรื่องงานมากจนเกินไปนักแล้วก็ อย่างมาที่นี่นุกก็ คิดว่าจะทำยิมให้เขาอะนะคะเขาก็คงได้มาเป็นเทรนเนอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังรอดูจังหวะรอดูโอกาสอยู่อะค่ะ
ศึกษาเรื่องยิมถึงไหนแล้วคะที่จะเปิด
ก็จริงๆช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการวางแบบแล้วนะคะจริงๆแบบก็ ไป 90% แล้วล่ะค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ใครเป็นเชี่ยวชาญเป็นพิเศษระหว่างพี่นุ๊กกับสามีอะ
ก็เราลงเงินเขาลงแรงแล้วกันค่ะ
พูดถึงยิ่งใหญ่
อย่างเรื่องมีน้องพี่นุ๊กเนี่ยมี plan ว่าจะ
มีแผนว่าจะมีน้องหรือเปล่าคะก็อยากมีนะคะแต่ว่า มันยังทำงานอยู่อะค่ะก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งก่อนละกันค่ะแต่ก็ไม่อยากให้อายุเยอะเกินกว่านี้เท่าไหร่นะคะ
อย่างนี้ต้อง แล้วมีการตรวจร่างกายสุขภาพเสมอใช่ไหม
ตรวจตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานกันแล้วอะค่ะต้องไปตรวจเพราะว่าที่มาเลเขา request เรื่องใบตรวจโรคเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก่อนแต่งอยู่แล้วอะค่ะก็เลยค่อนข้างจะต้องยุ่งยากเรื่องนี้พอสมควรในช่วงต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กี่ปีดีคะจะมีน้อง
กี่ปีดีเหรอคะ <laughs> โอ้ยถ้ารวยนี่มีเลยค่ะ <laughs> มีเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
แต่ถ้ามาก็ปล่อยตามธรรมชาติใช่ไหมคะ
ค่ะก็ไม่ยังไม่อยากมีเท่าไหร่เพราะว่ายังเป็นช่วงแบบวางรากฐานครอบครัวค่ะ ว่าเราจะไปกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เหมือนกับ นี่ก็เหมือนกึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่เรามีลูกสองคนละเพราะฉะนั้นเรื่องแบบไอ้เรื่องกุ๊กกิ๊กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันลองแล้วอะค่ะมันจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบมากกว่าว่าเอ๊ะลูกเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานจะเป็นยังไงแล้วต่อไปจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกฝ่ายเข้าใจไหมคะเกี่ยวกับเรื่องลูก
เข้าใจค่ะเพราะเขาก็รู้ว่าภาระเราเยอะแล้วก็แบบ อย่างเขาย้ายมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนกับต้องดูแลเขาด้วยอะค่ะมันก็เหมือนกับเราเพิ่มภาระอีกอย่างหนึ่งเขาก็เข้าใจอะค่ะ